โอ้โหสวยงามคมชัดมากดูจมูกดูนิ้วครับ จมูกโด่งนิ้วครบนะครับเล็บเท้ายังติดเลยครับ ต่อโค้ดคมๆผิวแดงแป๊ดเลยครับดูครับยันตรงนี้นะครับถือว่าคมชัดมากครับยันติดนะครับ นะ พญาเต่าเรือนรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกพิมพ์ใหญ่ครับ หลวงปู่หลิวปันโกจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539โอ้โหดูกรอบยกซุ้มหัวสิงสวยๆหนาๆเลยครับ หนามากสวยมากครับโอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ นะสวยงามมากครับรุ่นเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายนะครับเปิดเนตรเปิดดวงชะตานะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับปี39ครับ นะสวยมากองค์นี้ องค์ที่1ครับ องค์ที่2รุ่นอะไร รุ่นรวมพุทธคุณครับพี่ๆพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับ โอ้โหเทพมากๆเลยนะองค์นี้ ผมบอกเลยว่าสวยเทพมากๆนะครับดูกรอบสั่งทำงามๆครับ นะฮะเลขหนึ่งยันสวยๆนะฮะยันชนเลขหนึ่งไม่ขาดนะครับ หัวหยดเม็ดเงินนะครับนะฮะจุดเงินนะฮะจุดเม็ดเงินนะโดดเด่นขึ้นมาด้านหลังกรอบด้วยด้านหลังองค์พระด้วยครับสวยมาก เลี่ยมกรอบสวยมากครับนี่ครับ สวยๆหนาๆครับ นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับ หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2538 ครับดูครับจมูกโด่งๆครับ นะฮะ องค์นี้ตอกโค้ดเงินครับ บูชาแล้วมีเงินแน่นอนจ้ะนี่ครับตัวนะอวบๆสวยๆครับ ยันนะครับไม่ขาดตาพญาเต่าเรือนตึงๆนะครับตอกโค้ดเงิน นะฮะ ตอกสีโค้ดชัดเจนครับ นะฮะคมมากนะองค์นี้นะครับ ถ้าเขาแยกบล็อกก็เป็นบล็อกนะ นะครับนะมีจุดด้วยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะนะตัวนะมีจุดอีกนิยมขึ้นมาอีกครับ จมูกสวยเทพมากๆครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะ นะฮะผสมชนวนมวลสารนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากรุ่นนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2538 ครับ สวยๆเลยโอ้โห จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วมาก ต่อไปองค์ที่3ครับ โหแค่2องค์นี้ก็นิยมมากนะฮะนี่ส่งมา4องค์เลยนะฮะพี่ๆองค์ที่3รุ่นอะไรจ๊ะมาชม อุ้ย อ๋อไม่ตกไม่ตก ไตรมาสครับ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสครับพี่ๆ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสพิมพ์เล็กหรือไตรมาสเล็ก3แชะครับ สวยมากพี่ๆดูความสวยครับ ดูครับ สวยเทพครับ นะดูครับดูนิ้วครับดูครับนิ้วชิดติดชัดนะครับจมูกโด่งเม็ดพระศกสวยดูว่าผิวเนื้อเงินครับองค์นี้คือเนื้อเงินครับผิวลุ้งเลยครับ คมชัดมากครับคมชัดมากครับ นี่ครับหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2536 ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะครับปี 2536 โอ้โหห่วงเดิมก็อยู่ครับ สวยสมบูรณ์มากครับ เนาะผิวขึ้นลุ้งนะครับดูครับโค้ดคมๆครับ ไตรมาสเล็ก3แชะครับเนื้อเงินปี36นิยมมากครับ โอ้โหมือไม้สั่นหมดเลยนะ ส่งแต่ของเด็ดๆมานะครับพี่ๆจ๋า องค์ที่4ครับองค์ที่4องค์นี้อยู่ในกล่องใหญ่ครับ องค์นี้อยู่ในกล่องใหญ่ครับ โอ้ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้จ้า ปลดหนี้ครับพี่ๆดูความสวยครับ โอ้โหดูจมูกทะลุซีนเลยครับ